สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวร้อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆในทุกวันครับ ความคืบหน้า ศาลนัดตัดสิน เจ็ด ตุลาคมนี้ คดีนปช.ชุมนุมไล่อภิสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อดิศรเจอออกหมายจับไม่มาศาลอ้างประชุมสภา ที่ห้องพิจารณา เก้าศูนย์เก้า ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ อ เก้าหกแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา สิบ เป็นโจทก์ฟ้อง นายวีรการ มุสิกพงศ์ อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือ นปช.พร้อมแกนนำนปช.คนอื่นๆ รวม สิบ คน เป็นจำเลย หนึ่งถึงสิบ ในฐานความผิด ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป สร้างความกระด้างกระเดื่องต่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรณีเมื่อระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พวกจำเลยนั้นร่วมกันชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปิดทางเข้าออกทำเนียบรัฐบาลเพื่อขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ รวมถึงมีผู้ชุมนุมบางส่วนบุกไปยังบ้านพักพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีขณะนั้น เพื่อกดดันให้พลเอกเปรมพร้อมด้วยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์และนายชาญชัยลิขิตจิตถะลาออกจากองคมนตรี รวมทั้งการปิดล้อมสถานที่ราชการสำคัญสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร สำหรับจำเลยทั้ง สิบสาม คนประกอบด้วย หนึ่ง นายวิรการมุสิกพงศ์ สอง นายจตุพรพรหมพันธ์ สาม นายณัฐวุฒิใสเกื้อ สี่ นายแพทย์เหวง โตจิราการ ห้า นายศิระ หรือสรวิทย์พิมพ์กลาง แกนนำคนเสื้อแดง จังหวัดสกลนคร หก นายณรงค์ศักดิ์มณี เจ็ด นายวิภูแถลง พัฒนะภูมิไทย แปด นายพิพัฒน์ชัยไพรบูลย์ เก้า นายพายัพปั้นเกต สิบ นายพงพิเชษฐ์หรือพิเชษฐ์สุขจินดาทอง สิบเอ็ด นายอดิศรเพียงเกต สิบสอง นายพีระพริ้งกลาง วงเล็บเสียชีวิต สิบสาม นายเมธี อมรวุฒิกุล อดีตนักแสดงชื่อดัง จำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธ เมื่อถึงเวลานัดศาลนั่งบัลลังก์พิจารณา นายประกันของนายอดิศรเพียงเกต สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย แจ้งต่อศาลว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุมสภา ซึ่งนายอดิศรต้องเข้าร่วมประชุม จึงขอเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปก่อนหนึ่งนัด ในส่วนของนาย พงษ์พิเชษฐ์ สุขจินดาพล จำเลยที่สิบ ทราบนัดแล้วแต่ไม่มาศาลโดยไม่แจ้งเหตุขัดข้องศาลเห็นว่ามีพฤติการจะหลบหนีให้ออกหมายจับปรับนายประกันและให้นัดฟังคำพิพากษาวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาพร้อมทั้งกำชับให้จำเลยทุกคนมาศาลตามนัดหากจำเลยคนใดไม่มาศาลศาลจะพิจารณาเพิกถอนการประกันตัว ยกสามเหตุผลอิงไม่รอดและไม่อาจให้รอดได้ อดีตรองอธิการบดีมทยกสามเหตุผล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์หริลักษณ์ สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า พรุ่งนี้รู้สึกคอการเมืองกำลังทายกันจ้าละหวั่นว่าคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะไปรับการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ในขณะเดียวกันวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยข้อหาและการกระทำที่แสดงว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและขัดกับมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ข่าวลือหนาหูในเวลานี้คือผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาว่านายกรัฐมนตรี จะรอดด้วยคะแนน ห้าต่อสี่ เพราะมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว บางข่าวบอกว่า ให้ดูว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือไม่ หากไม่ลาออกแสดงว่ารอดแน่ๆ เพราะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะรอด ข่าวลือทั้งหมดนี้ขอบอกว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากกระทั่งเป็นไปไม่ได้เลยเหตุผลเพราะหนึ่งหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงที่ประชาชนได้ฟังกันทั้งประเทศ ถ้าไม่ใช่ทั้งโลกประชาชนส่วนใหญ่ยกเว้นคนในพรรคเพื่อไทยล้วนเห็นว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะแก้ตัวอย่างไรไม่อาจจะให้ความไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไปได้ ผลการสำรวจของนิด้าโพลล่าสุดยังยืนยันความจริงข้อนี้ สอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในทางที่ดีซึ่งสั่งสมมาทั้งชีวิตล้วนเป็นที่ยอมรับในสังคม ทั้งท่านที่มาทางสายรัฐศาสตร์และที่มาทางสายนักกฎหมายที่อยู่ในวงการยุติธรรมมาจนเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ไม่มีทางที่ท่านนั้นจะทำอะไร ที่ต้องแลกด้วยความมัวหมองของชื่อเสียงที่สั่งสมมาทั้งชีวิตทั้งยังอาจจะถูกสาปแช่งจากประชาชนและอาจจะทำให้เกิดการประท้วงและลุกลามบานปลายจนต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสาเหตุหลักของความวุ่นวายดังกล่าว สาม คนส่วนใหญ่สิ้นหวังกับนักการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถึงกับต้องบอกว่าจะไม่เลือกคนเหล่านี้เข้ามาอีกแล้วบ้านเมืองจึงต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วและปรับเปลี่ยนแบบถอนรากถอนโคนไม่ใช่เพียงเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแต่ที่เหลือยังเหมือนเดิม การอนุญาตให้นายกรัฐมนตรีได้ปฏิบัติงานต่อไปได้ เท่ากับ ไปทำให้การเปลี่ยนแปลงที่บ้านเมืองต้องการเกิดได้ช้าลง และอาจจะช้าเกินไป ดังนั้น จึงเชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะไม่รอดและไม่อาจให้รอดได้ ความคืบหน้า เดี๋ยวก็ตายเอง อนุทินซัด ประภา สสกาฬสินธุ์ โหวตสวนมติ ยัน ดองไว้ไม่ขับออก ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณี นางสาวประภา เฮงไพบูลย์ สสกาฬสินธุ์พรรคภูมิใจไทย โหวตสวนมติพรรคเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า ก็เป็นที่คาดการไว้ ซึ่งเราสงสัยในคนคนนี้มาตลอด ขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมในพรรค ส่วนจะมีแนวทางดำเนินการอย่างไรนั้น นายอนุทินระบุว่า ไม่ได้ให้มาร่วมกิจกรรมของพรรค ขณะนี้มีการสอบสวนอยู่ ผลการสอบสวนเก่ายังไม่เสร็จ แต่ก็มีพฤติกรรมเช่นนี้อีก ก็ไม่ต้องสอบสวนแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าอีกสองคนที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบไปแล้วก่อนหน้านี้ ถือว่าบริสุทธิ์แล้วใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตอนนี้เหลือเพียงคนเดียว เขาดึงจนวินาทีสุดท้าย เราก็ทำใจถือว่าเป็นเอกสิทธิ์สส ส่วนจะขับพ้นพรรคหรือไม่ นายอนุทินตอบเพียงว่าผมว่าอยู่ในนี้ดีแล้ว เมื่อถามว่าระบุได้เลยหรือไม่ว่ามีการซื้อตัวสสในราคาแปดหลัก หรือมีแรงจูงใจอื่น นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องไปถามเจ้าตัวสสกาฬสินธุ์ส่วนแรงจูงใจนั้นหากคิดตามวิญญูชนก็คิดได้หมด ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น พร้อมกล่าวทิ้งท้ายว่ารับรองว่าไม่ใช่เพื่อประชาชนแน่นอน ส่วนที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีการแตกแถวในการโหวตพรรคจะมีแนวทางป้องกันอย่างไร อนุทินย้ำว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอม ซึ่งทุกคนเห็นและไม่มีใครชื่นชมยินดีกับการกระทำนี้ นอกจากจะไม่ชื่นชมยินดีแล้ว ต้องบอยคอตและเป็นสิ่งที่น่าเสียใจแทนประชาชน ผู้สื่อข่าวถามว่า จะต้องเชือดไก่ให้ลิงดูหรือไม่ อนุทินกล่าวว่าไม่ต้องเชือดหรอกครับ เขาตายเอง